สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับผมคชานะฮะในรายการ Cine'Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปกันในสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการ Cine'Pop นะฮะได้ทางช่อง True Movie Hits ครับผม True Thai Film แล้วก็ True Film Asia นั่นเองครับเพิ่งผ่านช่วงฮาโลวีนมาหมาดๆนะครับผมหนังที่เรามา proudly present กันในวันนี้เลยเป็นหนังรักครับผม ใช่เป็นหนังรักมันผิดตรงไหนล่ะเพิ่งผ่านฮาโลวีนมามันก็ต้องเป็นหนังรักสิครับแต่เป็นหนังรักสยองขวัญนั่นเองนะครับผมสะเทือนความรักมากๆเลยนะฮะมันจะเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องแบบไหน ไปดู teaser พร้อมๆกันครับแล้วกลับมาอยู่กับคชาครับผม
อ้อมอาจจะโดนวิญญาณเข้าสิง และวิญญาณก็จะออกไป ต่อเมื่อจบเรื่องกับคนแล้ว
แหมคุณผู้ชมนี่แค่ teaser นะฮะเบาๆเรียกว่าน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับผมยังน่ากลัวขนาดนี้นะครับผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าคุณผู้ชมจะทำยังไงครับเมื่อคนที่คุณผู้ชมรักมากที่สุดเนี่ยกลายเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดนะครับมีคำตอบในใจหรือเปล่าครับผมมันจะน่ากลัวกว่าปกติหรือเปล่าจะน่ากลัวขนาดไหนและจะทำยังไงในตอนนั้นอันนี้ลองคิดคำตอบกันเล่นๆดูแล้วกันนะฮะ ไม่ควรพลาดสักเรื่องนะครับคุณผู้ชมฮะอยากดูเรื่องไหนชอบดูเรื่องไหนง่ายๆครับไปชมมันได้ในโรงภาพยนตร์ครับผมส่วน Cine'Pop สัปดาห์หน้าจะมีหนังเรื่องอะไรมาพรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ต้องติดตามครับเพราะมันเป็นเรื่องของสัปดาห์หน้าครับผมส่วนสัปดาห์นี้นะฮะถึงเวลาแล้วครับกับช่วง Cine'Pop Proudly Present ครับผมและแน่นอนวันนี้พิเศษมากๆครับผมพิเศษอีกแล้วเพราะวันนี้มีแขกรับเชิญนะฮะมาเยี่ยมเยียนถึงรายการเราครับผมเป็นนักแสดงหนังไทยนะฮะจากเรื่อง The Couple นะครับผมก็ขอเสียงต้อนรับนะครับพี่ออมสุชาแล้วก็เต๋าเศรษฐพงศ์เพียงพอด้วยครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค
ครับสวัสดีครับพี่
ะ
รับสวัสดีครับ
ออมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็เข้าคำถามเลยดีกว่านะครับผมกับ The Couple เรื่องราวของหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับผม
ค่ะ จริงๆเราเป็นหนังประมาณแบบ romantic thriller อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ เป็นแบบ horror ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือเราจะพูดถึงเรื่องของความรักของคนคู่หนึ่งที่เหมือน เหมือนตัดสินใจว่าจะแต่งงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนในเรื่องเนี่ยจะเปิดฉากด้วยฉากวันแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนดูท่าว่าจะดีทุกอย่างแต่ว่า
ครับ อืม
ด้านมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นในวันแต่งงานเลยก็คืออย่างออมนะคะออมเล่นเป็นอ้อมอ้อมก็คือจะ
ครับ
character ก็จะแบบเหมือน ออกแบบมั่นๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่งงานก็อายุประมาณเนี้ยเท่าตัวจริงประมาณ25อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม
แล้วได้เจอแบบว่าพี่สะใภ้แบบ ผูกคอตายในวันแต่งงานของเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ใช่ ไปเจอคนแรกแล้วก็อยู่กับเขาในแบบ ลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่เขาตายอะไรเงี้ย แล้วจากวันนั้นเป็นต้นไปก็คือมีสิ่งที่แบบเลวร้ายอ่ะเกิดขึ้นกับชีวิตของทั้งเราเองแล้วก็ของครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมแล้วคุณล่ะครับ
ครับ
เรื่องนี้เล่นเป็นใครครับ
ในนี้เล่นเป็นพี่ชายพี่กอล์ฟ พิชญะครับ
เล่นเป็นพี่ชายพี่กอล์ฟอีกเหรอ
ใช่ครับผม
คือหน้าแก่กว่า
<laughs> พี่อ้อม
โอ้ยเด้อ
ก็คือครอบครัวของผมเนี่ยก็จะมี3คนก็จะมีพี่จ๋าแล้วก็มีพี่ก๊อฟซึ่งผมเป็นคนกลาง
อืม
แล้วพี่ก๊อฟเนี่ยจะแต่งงานกับ อ้อม
ครับผม
ค่ะ
พี่ก๊อฟก็จะเล่นเป็นการการก็แต่งงานกับอ้อมแล้วเนี่ย พี่สะใภ้ที่พูดถึงที่ผูกคอตายเนี่ยเป็นเมียผม
ใช่เรื่องมันจะซับซ้อน
เอาเหรอ
ใช่เป็นภรรยาอ
พัวพันกัน
ครับ
ะไรเงี้ยฮะก็มาตาย
เออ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 
ในงานแต่งงานอ้อมก็มาเป็นอีกแบบหนึ่งคือ โดนเหมือนโดนผีสิงอ่ะ
มันแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนไป character เปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้ครอบครัวเราเนี่ยมีแต่เรื่องแย่ๆเข้ามาแล้วก็กิจการที่บ้านก็จะต้องถูกปิดลงไปอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกแล้วว่า
อืม
เราจะช่วยที่บ้านหรือว่าจะช่วยยังไงดีหาวิธีการช่วยของที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม แล้วหนังเรื่องนี้แน่นอนว่าน่าจะเป็นหนังเขาเรียกว่าหนังสยองขวัญเรื่องแรกของคุณใช่ไหมครับผมเพราะว่าเรื่องที่มันผ่านมาจะออกเป็นแนวแบบมีดราม่าด้วยมี comedy ด้วยพอมาเล่นหนังสยองขวัญเรื่องแรกเนี่ยมันต่างกันไหมผมอยากรู้เหมือนกัน
อืม ต่างต่างครับก็คือ เรื่องแรกด้วยเนี่ยจริงๆเป็นคนกลัวผี
ใช่
กลัวผีมากนะฮะคุณก็รู้แล้วกลัวผีคือนักแสดงทุกคนกลัวผีหมดทุกคนนะฮะพอได้ทำงานแล้วเนี่ยคือ
ใช่ครับ
ด้วยทีมงานคุณภาพมากๆแล้วก็ทีม production ใหญ่มากแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะถ่ายหามรุ่งหามค่ำ
อืม
ถือว่าเป็นหนังที่เล่นแล้ว
อันนี้คือดีหรือไม่ดี
เหนื่อยที่สุดเลยตั้งแต่เล่นมาแล้วก็แบบว่าใช้พลังงานเยอะที่สุดเพราะมันต้องทั้งกดดันด้วยทั้งดราม่าด้วยทั้ง
อือหือ
อืม
ต้องมี action ด้วยขึ้นสลิงโหนสลิงด้วยอย่างเงี้ย
อ่า
แล้ว พอมันทำออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกแบบเฮ้ย ฟินอะฟินอะไรเงี้ยแบบสุดยอดอะไรเงี้ย
แล้วอย่างพี่ออมสุชาล่ะครับเพราะว่าหลายๆคนจะติดภาพพี่ออมแบบเฮ้ยดูน่ารักดูมุ้งมิ้งดูอะไรแบบนี้นะฮะแต่พอเปลี่ยนมาเป็นพอเรื่องเนี้ยซึ่งแบบ
ค่ะ ค่ะ
character แบบนั้นมันจะไม่มีอยู่ในเรื่องเลยมันจะกลายเป็นแบบอีกด้านหนึ่งเลยรู้สึกยังไงบ้างพี่
เรื่องนี้เราก็โอเคตรงที่แบบเราออมได้เปลี่ยน character ได้แบบว่าให้คนดูแบบได้เห็น ลุคใหม่ๆผลงานใหม่ๆแล้วก็มันก็ท้าทายออมเหมือนกันนะคะเหมือนว่าคนดูจะเชื่อหรือเปล่าเพราะว่าโหเปลี่ยนลุคก็ตั้งแต่แบบภายนอกเลยผมสั้นแล้วก็
ครับ อืม
character แบบที่แบบมันๆห้าวๆก็ไม่ค่อยได้เห็นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จริงๆลุ้นๆอยู่เหมือนกัน <laughs>
เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นนะฮะ
รอลุ้นกับหนังเหมือนกันค่ะ
ถ้า เรียกได้ว่าถ้าหนังเรื่องนี้เป็นหนังสยองขวัญนะพี่ออมให้ระดับความน่ากลัวเท่าไหร่จากเต็ม10อ่ะ ถ้าสำหรับพี่ออม
ถ้าในฐานะคนที่เล่นหรือเราเห็นองค์ประกอบเห็นอะไรเงี้ย
ใช่
ประมาณ8-9มีแน่นอนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อื ม
ใช่ก็ดูหลอนๆอ่
คนนี้ต้องโดนเข้าสิงด้วยไง
อ๋อ
ในมุมอีกมุมหนึ่งแต่ว่าถ้าไปเป็นมุมผมเนี่ยก็จะตรงโดนหลอนอะไรเงี้ยถูกหลอนอะไรเงี้ยตั้งแต่อ่านบทแล้ว
า
บทมันแบบ ชวนให้ติดตามได้เรื่อยๆอะแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
อือหือ
ครับ
แล้วพอสักพักหนึ่งอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้มันคือน่าติดตามไปเรื่อยๆคือแบบมันไม่ได้แบบน่าเบื่อทั้งเรื่องอะไรเงี้ยคือมันสนุกไปเรื่อยๆมันค่อยๆเข้มข้นแล้วยิ่งตอนท้ายๆนะฮะคือแบบจะบอกว่าห้ามพลาดเลย
อืม
มันก็ค่อยๆคลี่คลายไปด้วยกับตัวละครอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ฮะ
ต้องติดตามชมเลยใช่ไหมฮะผมอยากรู้เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งเวลากองภาพยนตร์ที่เขาถ่ายหนังสยองขวัญอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม
แน่นอนว่าอาตะกี้พี่ออมบอกแล้วเต๋าก็บอกแล้วว่าเอ้ยมีกลัวกลัวจริงๆใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วแบบในกองเนี่ยแบบเคยเจออะไรที่มันเฮ้ยมันดูผิดธรรมชาติหรือมันดูลี้ลับบ้างไหมฮะตอนถ่าย
ต่อเจอไหม
พี่ก๊อฟ
เหรอ
พี่ก๊อฟหลอน
<laughs> คือเรา
ไม่รู้ว่านอนน้อยหรือเปล่า
หลอนเองหรือแบบ
หลอนเองคือ
เจอ
ใช่ไหม
ตอนนั้นเนี่ยอยู่ในซีนถ่ายในรถใช่ไหมฮะพอถ่ายในรถเสร็จปุ๊บแต่กล้องก็ลงไปข้างล่างรอถ่ายข้างนอกแล้วยิงเข้ามาพี่ก๊อฟก็เป็นคนขับรถก็นั่งอยู่ข้างๆขับรถปุ๊บพี่ก๊อฟกำลังจะเลี้ยวรถแล้วก็หันมาอย่างเงี้ย
หึ
ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็พูดอย่างเงี้ยขึ้นมาทันทีเลย
โอ้ย
ซึ่งตอนนั้นกำลังถ่ายอยู่ ว่าไม่มีพี่เขาลงไปหมดแล้วอะไรเงี้ย
คนกลัวเนี่ยเต๋า
ผมก็กลัวเลยก็เลยแบบปลอบใจตัวเองนะพี่นอนน้อยแน่ๆเลยอะไรเงี้ยพี่นอนน้อยหรือเปล่าผมไม่เห็นอะไรเลยนะอะไรเงี้ย
หา หารู้ไหมคนที่กลัวที่สุดมันนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม <laughs> มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับพี่ออมคือหนังเรื่องนี้นะฮะผมรู้ว่าเขาใช้ศิลปะที่เรียกว่า บูโตเข้ามาใช้ในการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยผมอยากรู้มันเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆคนได้ยินน่าจะแบบเกาหัวกันแล้วล่ะเฮ้ยมันคืออะไรวะ
อ๋อ อะไรคือบุตโต
ใช่
<laughs> ตอนแรกที่ได้ยินก็เกาหัวเหมือนกันค่ะ
ครับ
<laughs> อะไรอะ
บูโต
<laughs> แต่ว่าคือต้องบอกงี้ก่อนว่าทางทีมอะค่ะทีมงานอะคือได้คุยแล้วก็ปรึกษากันว่าเฮ้ยผีในแบบที่เป็นเรื่องของเราเนี่ย
ครับผม อืม
จะถูกนำเสนอออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สรุปได้ว่าเขาไปเจอศิลปะ แบบญี่ปุ่นแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบดั้งเดิมเรียกว่าแบบบุตโต
ครับ
บุตโตก็คล้ายๆกับว่าเหมือนจะเป็นการ movement ด้วย inner ด้วยแบบโหแบบ art <laughs> สำหรับเราดูแล้วโห art มากเลยอะ
มัน
แล้วก็ใช้แบบร่างกายเยอะมากอะ
จะเป็นการขยับร่างกายในอีกรูปแบบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ คืออันนี้ออมคิดเองนะออมพอออมไปดูงานของบุตโตออมคิดว่าโหอย่างใน The Ring อะ
ครับผมอ๋อ
ที่ออกมาจากทีวีอะ
อืม
อันนี้คือบุตโตแบบ
ครับ
การใช้ physical เยอะๆอะไรเงี้ยแต่คือของออมอะมันเป็นการ การเอามาประยุกต์มากกว่า เพราะว่าเหมือนทางทีมก็ส่งออกไปเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็เอามาดูว่าเฮ้ยเราจะดีไซน์ผีในแบบของเราแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยโดยใช้ไอ้ที่สิ่งที่เราเรียนเนี่ยค่ะ มาพัฒนาต่อยอดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่
น่าสนใจมากๆนะฮะ แล้วมีอีกหนึ่งคำถามครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนคิดยังไงที่ถามว่าถ้าคนที่เรารักเนี่ยกลายเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมาเนี่ยเป็นพี่ออมจะทำยังไงฮะ
อันนี้จริงๆมันก็เป็นโจทย์ที่เราได้รับเหมือนกันพอตอนเราได้บทมาอย่างเงี้ยค่ะพาดหัวเลย
ใช่
<laughs> ข้างหน้า
อืม
เมื่อคุณที่คนรักกลายเป็นคนที่น่ากลัวมากที่สุดเราก็มานั่งคิดเหมือนกันว่า
ครับผม
เฮ้ยมันคงแบบ มันคงที่สุดอะเหมื
อืม
อนวันหนึ่งสมมติเราเคยอยู่บ้านหลังเดียวกับคนคนหนึ่งที่เราแบบไว้ใจตื่นมาเจอเขา
ครับผม
ยังไงก็โทรกุ๊ดไนท์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นคนที่ไว้ใจที่อยู่ใกล้ๆเราแต่มาวันหนึ่งเราอาจจะ
อ่า
รู้สึกว่า เขาเหมือนเราแบบต้องหันไปมองเขาตลอดเวลาว่าเอ้ยเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่าคือการมีคนที่ไม่ไว้ใจมากที่สุดโดยที่เราอาจจะแสดงออกไม่ได้อยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
อืม
มันก็คงจะแบบ <laughs> ชีวิตคงแบบเวลานอนก็คงแบบ นอนไม่หลับเต็มตาใช่อะไรอย่างเงี้ยมัน
ผวาผวา
อ่า
เป็นอะไรที่แบบโหดอะน่ากลัว
ครับผม นะฮะ
ค่ะ
แล้วเข้าชื่อเรื่องเลยรักลวงหลอนเนี่ยแหละ
แล้วก็
เออเข้าชื่อเรื่อง
เข้าชื่อเรื่องเลย
ต้องไปชมกันดูเรื่องนี้นะฮะแต่ผมมีคำถามหนึ่งให้คุณครับ
ค่ะ
อ่าอะไรอีกอะ
ได้ข่าวว่าคุณกลัวผีไงผมเลยจะถามคุณว่าระหว่างคนกับผีเนี่ยคุณกลัวอะไรมากกว่ากัน
อ่า คนกับผีเหรอครับ
ใช่
ก็ผีจะกลัวแค่บางช่วง ช่วงที่มันตอนกลางคืนช่วงที่อยู่คนเดียวอะไรอย่าง
อ่าอ่า
อ่า
เงี้ย แต่ถ้าคนเนี่ยถ้าเจอแบบคนที่แบบว่าไม่ดีเนี่ยมันก็เจอได้เยอะเจอได้ทุกที่อะไรเงี้ยฮะ
นะครับ
ผมว่ายังไงคนก็ต้องน่ากลัวกว่าผีแล้วเรื่องนี้เนี่ย
อืม
มันก็จะบอกเหมือนกันว่า
อ่า
อะไรน่ากลัวกว่ากันระหว่างคนกับผีให้คนดูตัดสินกันครับผม
ครับผม
นี่
นะ
คมคาย
คมคายคมคาย
คมคายจริง
สุดท้ายแล้วนี้อยากให้พี่ออมกับเต๋านะฮะช่วยฝากหนังเรื่องนี้กับคุณผู้ชมรายการ Cine'Pop หน่อยครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็วันที่30ตุลาคมนี้นะครับผมวันฮาโลวีนนะฮะ
ค่ะ
ก็ไปชมกันเรื่องนี้กันเยอะนะฮะรักลวงหลอนนะฮะรับรองว่าจะได้ทั้งข้อคิดด้วยแล้วก็ได้ทั้งความสยองขวัญด้วยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไปดูกับแฟนนี่ก็คือแบบโอ้โหอาจจะหันหน้ามองแฟนก็ได้ว่าเธอคิดกับฉันแบบนี้หรือเปล่า
<laughs>
ลองไปดูครับผม
อ่าอ่า
ค่ะก็เรื่องเราเนี่ยก็เข้าช่วงเทศกาลฮาโลวีนซึ่งเป็นเทศกาลของหนังผีอยู่แล้วแล้วก็มีหนังผีให้เราเลือกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ยังไงก็อย่าลืมเลือกของเรานะคะ
อืม
<laughs> เลือกเข้าไปดูเป็นอันดับต้นๆนะคะฝากด้วยนะคะ
ครับ
นะฮะแน่นอนครับคุณผู้ชมครับว่าวันนี้มีแขกรับเชิญเข้ามาในรายการของเรานะฮะแขกรับเชิญไม่ได้มามือเปล่าครับผมเพราะว่ามีของรางวัลมาจากคุณผู้ชมด้วยนะครับผมเป็นนี่เลยผมขออนุญาตหยิบโชว์นะครับ
อืม
ค่ะเป็นเสื้อยืดค่ะ
นี่แบบนี้นะฮะแล้วก็มี
แบบที่ออมกับเตาใส่
นี่
นี่คือ
มีสองสี
คือเพลงใช่ไหมเพลงประกอบของภาพยนตร์เรื่องนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงหยุดนะฮะของพี่ปุ๊อัญชลีนะครับผมแน่นอนว่าเราจะแจกคุณผู้ชมครับผมแต่เราจะแจกเฉยๆไม่ได้นะครับผมจะถามคำถามคุณผู้ชมนะครับนักแสดงนำหลักของหนังเรื่องนี้มีใครกันบ้างนะครับผมใบ้ให้ก่อนแล้วกันว่ามีทั้งหมด4คนนะครับตอนนี้มีมาอยู่ตรงนี้2คนแล้วก็คือพี่ออมสุชากับเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับแล้วผมก็บอกไปเรียบร้อยแล้วถึง2คน
เพลงหยุดค่ะ <laughs> บอกไปแล้วด้วย
เอาเหลืออีก2คนแล้วกันนะฮะนักแสดง นำหลักเรื่องนี้นะฮะมีทั้งหมด4คนมีใครกันบ้างยังไงก็ตอบกันเข้ามาเยอะๆนะฮะถ้าตอบถูก
ก็จะมีพี่จ๋ากับพี่ก๊อฟอีกสองคน
อ๋อ
ขอบคุณมากครับผม
<laughs>
นะฮะ เอาเป็นว่าใครตอบเข้ามาเร็วที่สุดแล้วกันนะครับผมก็รับไปเลยนะฮะของรางวัลไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืด The Couple นะครับผมแล้วก็ซีดีเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมทั้งหมด3 รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งพร้อมบัตรชมภาพยนตร์จากเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะตอบกันเข้ามาเยอะนะฮะชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่ปัจจุบันเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลด้วยครับผมและวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากครับผม
ครับ อืม
ค่ะ
ที่มา ให้เกียรติรายการเรามากๆมาโปรโมทหนังเรื่อง The Couple กับรายการ Cine'Pop นะครับขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับผม
ยินดีค่ะ
ครับ
นะครับผมพี่ออมสุชาแล้วก็เต๋าเศรษฐพงศ์ครับ
สวัสดีครับ